เนี่ยส่งมาเนี่ยก็ไม่มีปัญญาจะเก็บเพราะไม่มีตู้ไอ้ตู้นี่มันแพงและหายาก
ครับก็สวัสดีนะครับ ผมก็อยากจะทราบเหมือนกันนะครับ ว่าไอ้นักข่าวคนนี้มันอยู่ช่องไหนมันเป็นใครทำไมมันทำตัวรู้ดีจังว่าประเทศ Laos เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมคือคุณไปรู้อะไรกับประเทศเขาอะ ทำไมคุณไม่เอาประเทศตัวเองให้มันรอดก่อนอะเอาให้มันรอดก่อนไหมก่อนที่จะไปวิจารณ์ประเทศอื่นทำไมคุณต้องไปเหยียดประเทศเขา ไปว่าประเทศ Laos เขาเอาวัคซีนมาไม่มีปัญญาเก็บไม่มีตู้เก็บวัคซีนในอุณหภูมิที่เขากำหนด รู้ดีจังเลยคุณทำแบบนี้มันจะทำให้คนทะเลาะกันนะ คนเราอ่ะอาจจะหลายๆคนอาจจะไม่พอใจ นะมันจะทำให้คนทะเลาะกันได้นะครับสิ่งที่ดี ควรที่จะเอาตัวเองให้รอดเอาประเทศตัวเองให้มันรอดก่อน นะ อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันเป็นใครไอ้คนเนี้ย มันอยู่ช่องไหน
ไม่ใช่ผู้นำมึงคุย คนไทยเข้าประเทศเขาเขาฉีดให้ฟรีไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนด้วยแต่มึงกลับไปดูถูกเขาว่าเขาไม่มีปัญญาเก็บของหรอกเขามีนู่นนี่ผู้นำเขาไม่ได้โง่เหมือนมึง ไม่ได้โง่เหมือนผู้นำมึงเขาฉลาดเขามีวิธีรักษาเขามีวิธีเก็บของของเขาเพราะฉะนั้นแล้วมึงอะควรคิดถ้าจะเปรียบมึงใส่สมองหมากูยังสงสารหมาเลยความโง่กว่ามึงอะ มึงเป็นนักข่าวได้ยังไงมึงเป็นนักข่าวแล้วมึงอยากจะพูดอะไรก็ได้ยังเหรอ มึงจะพูดพาดพิงดูถูกประเทศนู้นประเทศนี้ได้เหรอ ไอ้ควายเป็นนักข่าวอยู่ในจรรยาบรรณหน่อย ใส่คางหักซะบ่ ปากหาทางบังมึง โย